สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวในพระไตรปิฎกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องเอ่อสามัญญผลสูตร
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะฉากเปิดเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ ณ กรุงราชคฤห์คืนวันเพ็ญ พระเจ้าอาชาติศัตรูกษัตริย์มคธเอ่อประทับอยู่กับอำมาตย์แล้วก็ทรงเปรยขึ้นมาว่า คืนนี้สวยจังนะ น่าจะไปหาท่านสมณะหรือพราหมณ์องค์ไหนดี ที่จะทำให้ใจเราผ่องใสได้บ้าง
เป็นจุดเริ่มต้นที่สะท้อนบรรยากาศยุคนั้นเลยนะคะ ที่ผู้นำมักจะแสวงหาเอ่อปัญญาหรือว่าที่พึ่งทางใจจากนักบวช
ครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าการแสวงหาคำตอบของพระองค์ครั้งนี้เป็นยังไง โดยเฉพาะคำถามสำคัญที่ว่า บวชแล้วได้อะไรที่เห็นกันชัดๆในชาตินี้เลย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พระองค์ไปถามครูท่านอื่นมาแล้วหกท่าน แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่พอพระทัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เนื้อหาเราวันนี้ก็จะมาจากสามัญญผลสูตร ในพระไตรปิฎกข้อ เก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสอง นะครับ
ค่ะ ก็คือตอนที่เหล่าอำมาตย์เสนอชื่อครูทั้งหกมาก่อน
มีใครบ้างนะครับตอนนั้นมีปูรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร อชิตะเกสกัมพันธ์ปกุฏฐกัจจายนะ สัญชัยเวลัฏฐบุตร แล้วก็ เอ่อ นิครันธนาตบุตร
ซึ่งแต่ละท่านก็เป็นเจ้าลัทธิใหญ่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ทรงนิ่ง คือไม่ได้สนพระทัยเป็นพิเศษ
จนกระทั่งหมอชีวกโกมารภัจใช่ไหมคะ ที่เสนอชื่อพระพุทธเจ้าขึ้นมา
ใช่ครับ หมอชีวกกราบทูลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่สวนมะม่วงของท่านเองนี่แหละ พร้อมพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แล้วก็พรรณนาพระเกียรติคุณต่าง
อือหือ การกล้าเสนอชื่อพระพุทธเจ้าท่ามกลางกระแสครูท่านอื่นนี้แสดงว่าหมอชีวกต้องมั่นใจมากๆเลยนะคะ
ๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ และพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ตัดสินพระทัยเสด็จไปเฝ้า แต่พอไปใกล้ๆสวนมะม่วงเนี่ย เอ่อ เกิดเรื่องน่าแปลกใจขึ้น
ยังไงคะ
พระองค์ทรงรู้สึก เอ่อ หวั่นหวาดนะครับ กลัวนิดๆ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะมันเงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ทั้งๆที่มีพระอยู่ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
โห ความสงัดนี่เองที่เป็นเรื่องน่าประทับใจแล้วก็อาจจะน่าสงสัยสำหรับคนที่ไม่เคยเจอนะคะ มันสะท้อนถึงการปฏิบัติของพระสงฆ์ในพุทธศาสนาจริงๆ
ครับ พอเข้าไปเฝ้าถวายบังคมเรียบร้อย พระเจ้าอาชาติศัตรูก็ทูลถามคำถามสำคัญเลยว่า เนี่ยการบวชเป็นสมณะเนี่ยมันมีผลดีอะไรที่เห็นได้ชัดๆในปัจจุบันนี้บ้าง
เหมือนกับพวกอาชีพอื่นๆใช่ไหมคะที่เขาทำงานแล้วก็ได้ค่าจ้างได้เลี้ยงดูตัวเองครอบครัวอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ พวกทหารช่างฝีมือพ่อครัวนักคำนวณเขาก็ได้ประโยชน์จากการทำงานของเขาแล้วการบวชล่ะมีผลแบบนั้นไหม
เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาและอยากได้คำตอบที่จับต้องได้จริงๆนะคะไม่ใช่แค่เรื่องหลักธรรมลึกซึ้งหรือเรื่องโลกหน้า
ซึ่งพระองค์ก็เล่าว่าเคยไปถามครูหกท่านนั้นมาแล้วแต่คำตอบที่ได้คือมันไม่ตรงคำถามเลย
อืมแต่ละท่านตอบไปคนละแนวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างปุรณกษัพก็บอกว่าบุญบาปไม่มีจริง มัคคลิโคสารก็ว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วอชิตเกสกัมพลก็ว่าตายแล้วศูนย์
ปกุฏฐกจายนะก็เรื่องธาตุเที่ยงแท้นิครนทนาตบุตรก็ตอบเรื่องการสำรวมสี่อย่าง
ส่วนสัญชัยเวลาตบุตรก็ตอบแบบ เออเลี่ยงไปเลี่ยงมาไม่ฟันธง
สรุปคือไม่มีใครตอบตรงคำถามเรื่องผลดีที่เห็นชัดๆในปัจจุบันเลย
พระเจ้าอชาตศัตรูถึงกับเปรียบเลยนะครับว่าเหมือนถามเรื่องมะม่วงแต่ได้คำตอบเป็นขนุนสำมะลอ คือมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลย
ก็คงจะทับทับใจน่าดูนะคะ
ทีนี้พอมาทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตอบยังไงทราบไหมครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะพระองค์ไม่ได้ตอบด้วยหลักธรรมยากๆทันที
ใช่ครับ พระองค์ทรงยกอุปมาขึ้นมา เป็นเรื่องที่พระราชาอย่างพระเจ้าอชาตศัตรูเข้าใจได้ง่ายๆเลย
อุปมาแรกเรื่องทาสในวังใช่ไหมคะ
ครับ พระองค์ถามว่าถ้าทาสในวังคนหนึ่งเห็นโทษของการเป็นทาสเห็นคุณของการบวช แล้วออกบวชไปประพฤติตัวดีงามมากๆพระองค์จะสั่งให้คนไปตามเขากลับมาเป็นทาสเหมือนเดิมไหม
พระเจ้าอาชาติศัตรูก็ตอบทันทีเลยว่า
ไม่เลยไม่ทำแบบนั้นแน่ๆใช่ครับ
ตรงกันข้ามเลยใช่ไหมคะ
จะต้องเคารพนับถือให้ความช่วยเหลือบำรุงแล้วก็ให้การคุ้มครองอย่างดีด้วยเนี่ยแหละครับพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่านี่คือสามัญญผลข้อแรกที่เห็นได้ชัดๆเลยคือการได้รับความเคารพนับถือแล้วก็การหลุดพ้นจากสถานภาพเดิมที่ต่ำต้อย
อ๋อเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเลยนะคะมองเห็นได้จับต้องได้
ถูกต้องครับแล้วพระองค์ก็ทรงยกอีกอุปมาหนึ่ง
เรื่องชาวนาใช่ไหมคะ
ครับชาวนาคฤหบดีที่ต้องเสียภาษีให้พระราชาถ้าเขาเห็นทุกข์เห็นภัยแล้วออกบวชประพฤติดีเหมือนกันพระราชาจะสั่งให้เขากลับไปทำนาเสียภาษีเหมือนเดิมไหม
คำตอบก็เหมือนเดิมอีกค่ะคือไม่เลยต้องให้ความเคารพให้การดูแลอย่างดี
พระพุทธเจ้าก็เลยสรุปผลประการที่สองที่เห็นประจักษ์นั่นคือการได้รับการยกย่องสนับสนุนแล้วก็ความคุ้มครองอย่างเป็นธรรมแม้แต่จากผู้ปกครอง
เป็นวิธีการตอบที่ชาญฉลาดมากเลยนะคะคือเริ่มจากสิ่งที่ผู้ฟังยอมรับได้ง่ายๆก่อนเป็นผลในเชิงสังคมสถานะที่ปฏิเสธไม่ได้
ใช่ครับเป็นการปูพื้นฐานให้เห็นว่าการบวชเนี่ยมันมีผลดีที่เห็นได้จริงๆนะแม้จะเป็นแค่ระดับเริ่มต้นก็ตาม
ซึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ทรงยอมรับนะคะ ว่าผลสองข้อนี้มีอยู่จริงเห็นได้ชัดจริง
แต่พระองค์ก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ ยังทูลถามต่อไปอีกว่า แล้วมีสามัญญผลข้ออื่นที่มันดียิ่งกว่าและประณีตกว่านี้อีกไหม
อ่า แสดงว่าพระองค์เริ่มเห็นแนวทางแล้ว แต่ก็ยังอยากทราบผลในระดับที่สูงขึ้นมาอีก
ครับผม การสนทนานี้ก็พาเราเห็นการเดินทางทางความคิดของพระเจ้าอชาตศัตรู จากความสับสนไม่เข้าใจ สู่การเริ่มเห็นแสงสว่างจากคำตอบที่เอ่อเริ่มต้นจากสิ่งที่จับต้องได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้น่าคิดมากเลยนะคะว่า ถ้าแค่การได้รับความเคารพ การพ้นจากสถานะเดิม มันเป็นแค่ผลเบื้องต้น แล้วผลที่ดียิ่งกว่า ประณีตกว่า ที่พระพุทธเจ้าจะตรัสต่อไป คืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ แล้วผลที่ว่าเนี่ย มันจะเกี่ยวกับชีวิตเราๆท่านๆ ในมิติอื่นนอกเหนือจากเรื่องสถานะสังคมได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าติดตามต่อจริง ๆ ครับสำหรับการศึกษาพระสูตรนี้ต่อไป
ค่ะ น่าติดตามมากค่ะ